มาแป๊บหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการแกะปูกันวันนี้ สั่งตรงมาจากเพชรบุรีครับ ดีครับ
อ้าวนี่ครับวันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการ
จริงหรือเปล่าครับ
จริงครับ
สุดยอดเลยพี่พีท
การแกะที่ถูกต้องเราต้องแกะจากกระดองก่อนอันดับแรก
กระอะไรนะ
กระดอง
กระดองก่อนกระดอง
เฮ้ยโอ้ยกระดองปูอยู่ไหนวะ
เนี่ยเปิด
ใหญ่หรือเปล่าใหญ่หรือเปล่า
เนี่ยกระดอง
เฮ้ยสุดยอดอ่ะ
เนื้อเป็นๆเลยอ่ะ
โอ้ Amazing มากอ่ะ
เฮ้ยสุดยอดงั้นเราต้องแบะเนื้อออก จะเห็นแบบ
ใครช่วยกินหอยเลย
เนื้อเต็มๆเลยครับ
กินยังไงกินยังไง
ไงซดเลยซดเลยอย่างเงี้ย
กินเลยกินเลย
ยอด
อร่อยไหม
มาก
อร่อยมาก
อร่อย
อร่อยอร่อย
หลังจากเราดูวิธีการแกะปูไปแล้ว มาดูวิธีการกินข้าวผัดของชักเป็นไงกินยังไง
ใช้ตะเกียบนะครับหยิบออกมาแล้วเข้าไปในคอ
โอ้
บางคนนั้นรับรู้รสชาติของข้าวผัดนั้นด้วยจิตใจเราต้องยัดเข้าไปในคอ
ยัดเข้าไปเลยอ๋อ
ร้อนจริงครับ
โอเคอ่ะพักก่อน